สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้โอ๊ตพามาทำหมูกรอบนะครับ วิธีทอดหมูกรอบมันเองโดยไม่ต้องใช้หม้ออบหรือเตาอบนะครับ นี่เรามาเตรียมเนื้อหมูนะครับ มันจะซื้อมายาวๆหน่อยนะโอ๊ตเอามาหั่นให้มันเป็นพอดีพอดีหน่อยเวลาลงกระทะ จะมีเกลือแล้วก็จะมี น้ำส้มสายชูแค่นี้ แล้วเราก็ต้มน้ำนะครับ เอาหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไป ประมาณสัก 10 นาที 12 นาทีครับผม เพราะหมูเราชิ้นไม่ได้หนามาก ประมาณนี้นะครับ ถ้าหนาก็ 15 นาที 18 นาทีประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาเลย แล้วก็เช็ดสักนิดหนึ่งนะครับ เช็ดน้ำออกสักนิดหนึ่ง เช็ดน้ำกระดาษทิชชู่นะครับซับแล้วเราก็เอาส้อมมาจิ้มจิ้มจิ้มนะครับ จิ้มตรงหนังเลยนะครับ เพื่อจะให้เขาออกฟูๆนิดหน่อย จิ้ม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 พอดีมันร้อนนะ ก็เลย <laughs> ใส่แล้วเสร็จแล้วเราก็ โรยเกลือกับน้ำส้มสายชูลงไป แล้วก็แช่ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ หั่นตรงหนังเขาเข้า นะแล้วเราก็มาเลยโรยเกลือ ไม่ต้องโรยเยอะนะเดี๋ยวเค็มจะกลายเป็นหมูเค็ม นี่เราได้แล้ว เตรียมตัวลงกระทะได้นะครับทุกคน เราก็จะเอาหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปเลย ซับให้แห้งนะ จะได้ไม่กระเด็น เนี่ยเราซื้อมาแค่120 130 บาท มันจะได้เยอะไง130แต่ถ้าเราไปซื้อเขากินอ่ะโหแล้วมันน้อยมากเลย100 บาทอ่ะนิดเดียว เนี่ยทำเองก็จะได้เยอะหน่อยเนาะ เนี่ยเราก็ได้มาแล้วเราพักไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้เขา อุ่นสักนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาหนังเขาว่าลงไปทอดนะครับ นี่งีบๆอย่างนี้เลย แล้วก็ลงไปเลย หรือจะมีกระชอนก็ได้นะโอ้ขี้เกียจใช้กระชอนโอ้ก็เลยใช้งีบๆดีกว่า เพราะว่าชิ้นมันไม่ได้หลายชิ้นมากไง เนี่ยเห็นไหม หนังก็จะเริ่มฟูแล้ว หรือเราจะเอาน้ำมันราดไปก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเนาะเป็นไงเห็นไหม เสียงกรุบกรุบเลย โอ้จะไม่ได้โชว์การหั่นเนาะไม่อยากให้มีของมีคมเข้าไปในคลิป เห็นไหมเราก็จะเตรียมใส่จานนะครับ เตรียมตัวนะครับ กินแล้วก็เอาไปประกอบอาหารได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมวิธีการทำหมูกรอบลองดูกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ สวัสดีครับ